สวัสดีครับ ผมชื่อนายสาริน ศรีรสา หมู่เรียน หกสิบเจ็ดทับหกสิบสาม รหัส ศูนย์หกสอง คลิปนี้ผมจะมานำเสนอเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ครับ หัวข้อที่ผมได้นะครับก็คือ Tonic Water ครับ จุดกำเนิดของ Tonic Water นะครับ Tonic Water หรือ India Tonic Water คือเครื่องดื่มอัดคาร์บอนที่มีส่วนผสมของควินิน โดยเริ่มต้นใช้ในการรักษาโรคมาลาเรีย ซึ่งควินินจะให้รสชาติที่ขมจึงใส่ในปริมาณที่ไม่ได้มาก ส่วนใหญ่โทนิกจะนำไปผสมกับเครื่องดื่ม เช่น จินเป็นต้น นี่คือตัวอย่าง Tonic Water ในยี่ห้อชเวฟที่ผมเอามานำเสนอนะครับ และนี่คือข้อมูลโภชนาการ หนึ่ง กระป๋องในขนาด สามร้อยสามสิบ มิลลิลิตร ครับ ช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับ ก็จะเป็น Big C Supermarket หรือร้านค้าที่ร่วมรายการ และส่วนใหญ่มักจะขายยกแพ็ค คนส่วนใหญ่ไม่นิยมบริโภค เพราะว่าต้องดื่มคู่กับจิน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ